การได้เห็นนะเจ้า ไม้ที่ผุพังไปตามกาลเวลา มีการซ่อมบ้าน แล้วล็อกไม้ในการสร้างบ้านในอดีตเจ้า และดอกฝ้ายที่ทำเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ผู้หญิงน่านต้องทำดอกไม้ให้เป็นเส้นด้ายให้ผ่าน เพื่อมีการใช้เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม โดยไม่มีไฟฟ้าแม้แต่ชิ้นเดียว การมีการปลูกดอกฝ้ายสีน้ำตาล ถูกฝึกวิชาตั้งแต่ขึ้นสาว เพื่อออกเรือนไปมีครอบครัวได้ ดอกไม้ที่วางอยู่ตรงนี้ จะทำเป็นเส้นด้ายได้อย่างไร ฝึกวิชากันหน่อยก่อน ข้าเจ้าเก็บดอกฝ้ายที่มาจากสวนตรงใกล้ๆนี้ เพื่อให้เด็กน้อยหรือเยาวชนเข้ามาศึกษาหาความรู้ว่าทำไมน่านไม่มีไฟฟ้าเลย แต่มีเสื้อผ้าสวยๆได้นุ่งเจ้า นี่คือดอกไม้ที่เก็บมาทีแรกท่านจะเห็นเหมือนกุหลาบสีเหลือง
อืม ดอกฝ้าย
แล้วต่อมาเป็นกระเจี๊ยบ
อืม
ต่อมาเขาถึงเรียกเป็นขนมปุยฝ้ายไงเจ้า เพราะฉะนั้นที่ดอกตรงนี้ข้าเจ้าเก็บมาจากการเก็บมาจากตรงนี้นี่เองเจ้า
อืมในบริเวณนี้หมด
ใช่เจ้า เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรให้ดอกไม้ที่เก็บมา ความบริสุทธิ์ของดอกไม้ท่านจะได้สำลีใช้เจ้า
อืม
ท่านจะได้แสงสว่างจากดอกฝ้าย
ดอกฝ้ายอืม
ท่านจะได้ออกเรือนไปมีครอบครัวได้
อ๋อไม่งั้นอด
คำตอบอยู่ตรงนี้แน่นอนเจ้า
อืม
ไม่งั้น
อดไม่มีใครมาหา
อด
<laughs> ไม่มีใครมาขอ
<laughs> แต่งงานนะ ตอนย้อนจะตอนย้อน ช้าอยู่นั่นแหละ ตอนย้อนอยู่นั่นแหละ
ลืมแล้วไม่ได้
<laughs> จะพาไปเป็นแม่ศรีเรือน
เออ
แต่ไม่สามารถ
อืม
รีดดอกฝ้าย
ที่ไม่เป็น
ให้เป็นเส้นด้ายผ่าน
นะ
ตั้งแต่การรีดเม็ด ตั้งแต่การได้เห็นดอกฝ้ายสีน้ำตาลที่ปลูกจริง
อืม
เราจะได้ชุดข้าราชการหรือไม่ ตัวนี้คือดอกฝ้ายนะจะไม่ใช่หมูหยอง เม็ดเยอะเหลือเกิน ใช่เจ้านั่งตรงนี้สักเดือนหนึ่งฝึกวิชา
จะได้มีคนมาขอ
ไม่เป็นไรเจ้า
สายไปซะละไม่สาย
ไม่สายเจ้าถ้าอยากได้อีกคนหนึ่ง
ผืนหนึ่งใช้เวลาเท่าไหร่คะ
ผืนหนึ่งก็เป็นเดือนเหมือนกันค่ะ
เดือนหนึ่งผืนหนึ่งนะคะอา
เล่นกัน
เพราะว่าเวลาเราระดับสีนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ต้องเอามือน่ะล้วงไปทุกเส้นค่ะ
โสด
ใช่
บอกได้เดี๋ยวลงคาถาให้
ค่ะอา
รีดเม็ด
นี่มานั่งนี่ดิ
สำเร็จเสร็จดี คือน้ องคนงาม
โอ้ไม่
ทำอย่างไรต่อดีให้ดอกไม้ขยายตัวเป็นขั้นตอนที่สอง
อืม
ตีให้ฟู แล้วเราค่อยมีกิ๊ก
ค่อยมีกิ๊กนะตีให้ฟู
นี่เสร็จแล้วตี
ตีให้ฟูก่อนเจ้า ตีฝ้ายละฮือมันฟูฟู
โอ้
ฟูละ
ตีให้มันขยายตัว
อ่
อ๋อ
ให้มันแตกตัวเพื่อการแยกไซส์
า
อ๋อ
เพราะเราไม่มีโอกาสได้ตั้งมอเตอร์เลยเจ้า ตีไฟละสำเร็จเสร็จดี
<laughs> ตีไฟได้
น้องคนงามมีกิ๊กเสียก่อน <laughs> กิ๊กแปลว่าม้วนเจ้า
เออ
อย่าคิดอะไรมากนะเจ้าขนาดดอกฝ้ายยังมีกิ๊ก
<laughs>
<laughs> กิ๊กจะอี้เจ้า ให้เป็นหางฝ้าย ดอกไม้สีน้ำตาลที่ปลูกก็เป็นเส้นด้าย ใช้งานได้เลยแต่เรามีตัวช่วยอีกแรงหนึ่งเจ้า
อันนี้สีธรรมชาติมันเหรอ
ธรรมชาติเจ้า เด็กน้อยวิ่งมานี่คือการปลูกเช่นเดียวกันกับสีขาว
ใช้เวลานานไหม จากสีขาว อ๋อคนละสีเหรอ
มันคนละพันธุ์
อ๋อนึกว่าแก่แล้วมันกลายเป็นอย่างนี้อยู่นาน
เฮ้ย
ทำไมดอกฝ้าย
นึกว่าแก่แล้วจะสีน้ำตาลนะ
เออนึกว่ามันเปลี่ยน
ไอ้คนนะได้อยู่เจ้าถ้ายิ่งแก่ยิ่งขาว
แหมยิ่งแก่ยิ่งขาวนะเราอะ เออเรายิ่งแก่ยิ่งขาว
อ๋อคนละพันธุ์
ไม่ต้องว่ายิ่งแก่ยิ่งมัน
อืม
มันก็คือมะพร้าวเจ้าไปคิดอะไรเอ่ย
อืม อืม แล้วปลูกด้วยเม็ดใช่ไหมคะ
ปลูกด้วยเม็ดเจ้าแกะเม็ดออกเนอะ ทำไมดอกฝ้ายถึงทำเสื้อผ้าได้มันแกะเม็ดไม่ได้ไงเจ้าเขาก็เลยต้องมีตัวช่วยที่ช่วยรีดเม็ด
อ๋อ อ๋อ
ดอกฝ้ายไปข้างหน้าแล้วเจ้า
เม็ดอยู่ข้างหลัง
ใช่เจ้าอย่าสั่งปลาหมึกแล้วเจ้าเขาเจ้าไม่ได้ขายปลาหมึกแล้วเจ้า นี่คือเครื่องรีดเม็ด
เหมือนไง อืม
3 ตัว 100ไหมคะพี่
อื
เอาแถวบนก็มีนะ
ม
ข้างหลังเม็ดอยู่หลัง
อืม
ใช้ไม้บีบกันเองนะเป็นไม้
อืมให้บิดมาหมุนภูมิปัญญาชาวบ้านนะ
รีดเม็ด ไม้ทั้งนั้นนะเจ้าไม่มีโอกาสได้ใช้ตั้งมอเตอร์ไม่มีโอกาสได้ใช้เครื่องจักรกลเฟืองไม้เขาเรียกว่าอีดออ่างสอีสระอีดอเด็กอีดฝ้ายเสร็จแล้วเอาโกงมา คิ้วโกงมันโกงยิงฝ้าย เป็นตัวช่วย ที่จะทำให้ดอกไม้